สวัสดีค่ะ มาพบกับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ประจำวันที่ 16 มีนาคม 2567 นะคะ เจ้าแรกก็จะเป็นเลขดังประจำวันที่ 16 มีนานะคะ อันดับหนึ่งที่มาแรงก็คือ 69 นะคะ 69 จะเป็นเลขพระชนมายุของสมเด็จพระเทพนะคะ ต่อมาอันดับที่ 2 ที่ดังก็จะเป็น 68 72 98 แล้วก็ 59 นะคะ แล้วก็มี 29 19 25 05 แล้วก็ 54 นะคะ ต่อมาจะเป็นเลขมงคลของสมเด็จพระเทพนะคะ สมเด็จพระเทพนะคะ พระราชสมภพวันที่ 2 เมษายนนะคะ พศ 2498 นะคะ พระชนมายุได้ 68 ย่าง 69 พรรษานะคะ รหัสพระองค์ก็คือ 905 นะคะ ต่อมาก็จะเป็นเลขมงคลของ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะคะ ประสูติเมื่อวันที่ 5 เมษายน พศ 2494 นะคะ พระชนมายุได้ 72 ย่าง 73 พรรษานะคะ รหัสพระองค์ก็คือ 903 นะคะ แล้วก็มีเลขดังของลุงตู่นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อายุ 70 ปีนะคะ เกิดวันที่ 21 มีนาคม พศ 2497 นะคะ อดีตนายกคนที่ 29 ต่อมาเป็นแนวทางของแอดใต้ฟ้านะคะ เจ้านี้ให้เข้าดีมากเลยนะคะ โดยเฉพาะวิ่งรูดของเขาก็คือเข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ งวดที่แล้วตัวเจาะของเขาก็เข้าที่ 30 นะคะ ต่อมางวดวันที่ 16 มีนาก็ให้มาแล้วนะคะ ให้เด่นวิ่งรูดที่ 5 นะคะ ตัวเจาะก็จะมี 50 53 56 57 แล้วก็ 59 นะคะ ต่อมาเป็นแนวทางของแอดสุดปี๊ดนะคะสำหรับแอดสุดปี๊ดนะคะ งวดที่ผ่านมาเขาให้เข้าที่ล่าง 79 ตรงๆเลยนะคะ แล้วก็งวดวันที่ 16 มีนาก็ให้มาแล้วนะคะ เด่นบนที่ 1 เด่นล่างที่ 5 นะคะ ตัวเจาะ 3 ตัวก็ให้มาที่ 951 แล้วก็ 953 นะคะ ส่วน 2 ตัวก็ให้มาที่ 51 แล้วก็ 53 นะคะ แล้วก็มี บอกว่าดับบนที่ 7 นะคะ สุดท้ายนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ